เก็บตกอาฟเตอร์ปาร์ตี้งานแต่งมิ้นท์ ณัฐวรา สะดุดตากับก๊วนเพื่อนเจ้าสาวเอนจอยสุดๆ งานแต่งมิ้นท์ ณัฐวรา ภาพบรรยากาศอาฟเตอร์ปาร์ตี้กับเพื่อนเจ้าสาว สะดุดตาทุกเฟรมจริงๆ เจ้าสาวป้ายแดงมิ้นท์ ณัฐวรา หลังเข้าพิธีแต่งงานกับเจ้าบ่าวนักธุรกิจอย่างวิทวิทย์ ฟูจิตนิรันดร์ เมื่อวันเสาร์ที่ 30 พฤศจิกายนที่ผ่านมาณ โรงแรม Capella Bangkok กรุงเทพมหานคร ท่ามกลางบรรยากาศสุดโรแมนติกและอบอุ่น โดยในช่วงเช้าเป็นพิธีแต่งตามแบบประเพณีไทย เจ้าบ่าวแห่ขันหมากสู่ขอเจ้าสาวและสวมแหวนหมั้น ท่ามกลางสองครอบครัวร่วมแสดงความยินดี และในช่วงค่ำเป็นบรรยากาศงานเลี้ยงฉลองแต่งงานและอาฟเตอร์ปาร์ตี้ เจ้าสาวและเจ้าบ่าวแท็กทีมกันเอนเตอร์เทเพื่อนสนิทและแขกผู้มีเกียรติทุกคนได้สนุกสนานเฮฮากันแบบเต็มที่ไปเลย ต้องบอกว่าแต่ละเฟรมนั้นสร้างรอยยิ้มเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะช่วงบรรยากาศอาฟเตอร์ปาร์ตี้ที่เพื่อนๆทุกคน และบรรดาก๊วนเพื่อนเจ้าสาวต่างจอยสุดๆ สะดุดตาทุกตรงเพราะทุกคนสวยมาก ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ